สวัสดีครับท่านผู้ชม กระผม อังโอทู นำพาท่านผู้ชมมาพบมิติใหม่กับเครื่องตัดหญ้า ปัญหาของเครื่องตัดหญ้าที่ใช้มานานหลายปี ติดเครื่องยาก เครื่องเสียงดัง เครื่องสึกหรอ ความร้อนสูง เครื่องสั่น ปัญหานี้จะหมดไปกับสารเสริมประสิทธิภาพ O2 Super Power ของบริษัท O2 International จำกัด เห็นผลทันทีที่ใช้ O2 Super Power 1 ขวดเล็ก 50 มิลลิลิตร ผสมน้ำมัน 2T 1 ลิตร เขย่าให้เข้ากัน แล้วผสมน้ำมันเบนซินนำมาใช้กับเครื่องตัดหญ้า ทันทีที่ใช้นะครับ เครื่องตัดหญ้าจะติดเครื่องง่าย เครื่องเดินเรียบ เบา ช่วยลดความร้อนของเครื่องยนต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วยลดการสึกหรอได้ถึง 71% ยืดอายุการใช้งานไปอีกนานแสนนาน เครื่องตัดหญ้าใหม่ก็ใช้ดีนะครับ ปกป้องเครื่องยนต์ของท่านด้วย O2 Super Power ของบริษัท O2 International จำกัดเท่านั้นนะครับ